พี่ไม่เคยอายอย่างนี้มาก่อนเลย
แล้วก็
พี่อยากจะฆ่าตัวตายแต่พี่ไม่อยากตายตอน
พี่เล็ก แต่ทำไม
ฮะ
ลูกค้า VIP ตรงนี้เขายังคิดว่าพี่เป็นพี่ใหญ่อยู่เลยอ่ะ
ก็พี่ก็เขามองอะไรบางอย่างให้เขาเป็นคนที่สายตากว้างไกลอะไรวะเขามองเขาเห็นถึงบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่
อ๋อ โทษนะครับมองตรงนั้นนี่คือสายตากว้างไกลหรือว่าสายตาโรคจิตครับผม
นี่ไปว่าเขา
ผมไม่ได้ว่าเขา
ที่อย่าว่าเขา
อ่
เอานี้วันนี้ก็มาร้องเพลงให้ฟัง
ะ ทักทายกันใช่
นะครับวันนี้เชื่อได้ว่าความสุขจะเกิดขึ้นที่นี่
ถูกต้อง แต่จริงๆผมยังร้องไม่เสร็จพี่
ยังร้องไม่เสร็จเหรอ
ผมจะแค่ทักทายพี่เฉย
โอ้ยพี่ก็นึกว่าน้องเสร็จเร็วซะอีก
ๆยังอ๋อไม่
โอเคโอเคโอเค
ใช่ครับวันนี้เป็นงานที่มีเกียรติมากๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแพนเนี่ยคือนะพูดถึงเรื่องของความสวยความงามเนี่ย
ครับ ใช่
ต้องให้ยกให้เขาเป็นอันดับต้นๆเพราะฉะนั้นเราจะพูดเรื่องส่อเสียดลามกสกปรกไม่ได้ครับผม
อ้าวแน่นอน พี่ถนัดมากเลย
เอาละนะ
โอเคเดี๋ยวฟังเพลงต่อฟังเพลงต่อ
ขอเสียงให้กับพี่เล็ก เล็กสุดๆด้วยครับผม
พี่นุ้ย แหมจะเล็กชิ้นสดก็ไม่ได้
ขอบคุณมาก อ่ะนะครับเล็กที่สุดเลยไหมฮะ เอาละนะครับเรามาต่อกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งที่บ่อยมากนะครับที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับแพนนะครับต้องบอกว่าหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของรุจนะครับก็ล้วนแต่เคยมานะครับเคยมาทักทายกันนะครับเคยใช้สินค้าของแพนด้วยนะครับแก๊งนั้นเนี่ยจริงๆแล้วต้องมานั่งอยู่ตรงนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นเพราะว่าที่เต็มนะครับเข้าไม่ได้ครับจริงๆแล้ว VIP เนี่ยนะฮะจะมีไว้สำหรับคนที่มีเกียรติเท่านั้นนะครับผมหนึ่งก็คือมีเกียรติมากๆครับผมสองคือมีฐานะครับผมสามคืออายุมากครับผม อันนี้เลือกเอานะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ เจ๊เป็นแบบไหน อันสุดท้ายใช่ไหมครับได้ครับอ่ะโอเคงั้นเรามีหนึ่งเพลงนะครับที่หลายๆคนน่าจะเคยฟังแฟนคลับอาจจะเคยฟังบ่อยแล้วไม่เป็นไรนะครับเราให้คนที่แบบ อาจจะยังไม่เคยเจอเราในวันนี้นะครับใครที่ไม่เคยเจอกันถือว่าวันนี้มีวาสนานะครับ นะเป็นสิ่งที่หายากมากนะครับที่ได้เจอกับรุจนะครับเพราะว่าช่วงนี้หาตัวยากมากจริงๆ <laughs> เอาล่ะหนึ่งเพลงนี้สำหรับคนที่ชอบดูละครครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คุณชายนะครับแต่เราก็ร้องเพลงคุณชายนิดนึงเผื่อจะดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงครับ ถ้าร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะ ร้องสิ เวลาที่ล่วงเลยมันทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังดีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรเอาสาวๆต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รั กเราเปลี่ยนแปลงไป ใครรู้ตัวว่าเป็นเจ้าหญิงนะครับช่วยกันร้องด้วยนะ คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรขอฟังหน่อย ขอบคุณมากครับใครร้องขอให้หน้าตาดีนะครับขอให้ร่ำให้รวยขอให้สุขภาพแข็งแรง หรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ถ้าจะไกลแค่ไหนจะอดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ว่าต่อให้นานเพียงใด ก็ยัง โอ้ยเสียงสูงมากไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปจะรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียวจนตาย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณเจ้าหญิงด้วยนะฮะ